สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Play It นะครับ หรือว่าชื่อเดิมก็คือ Yesterday Say No นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน stance ทั้ง สาม ตัวละครพร้อมๆกันอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีนี้เหมาะกับตัวละครที่มีหลากหลาย stance ให้เลือกใช้นะครับ และเราก็จะเลือกทั้งหมด สาม stance มาตั้งนะครับ เพื่อให้เปลี่ยนได้ง่ายขึ้น อย่าง Wizard Scout อะไรเงี้ยค่อนข้างจะมี stance ให้เลือกเยอะนะครับ วันนี้สาธิตก็จะมีตัวชาร์ลอตนะครับ ผมจะเลือกเป็น stance ที่ หนึ่ง แล้วก็ Wizard นะครับ ผมก็เลือกเป็น Anathema นะครับ แล้วก็ Scout stance แรกนะครับ ผมเลือกเป็น Tactical Assistant นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราจะตั้งให้เราเลือกเป็นกด เอฟ เก้า ก็ได้ครับ หรือว่าใช้เมาส์คลิกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นโหมดเลือกทีละตัวละครนะครับ สังเกตตรงพื้นนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้บังคับอยู่ที่ชาร์ลอตตัวเดียวนะครับอืมแล้วเราต้องการให้บังคับทั้งหมด
탁 월한 선 택.
สาม ตัวในการเซต
탁월한 선택.
ให้เราลากอ่ะคลิกซ้ายที่เมาส์นะครับ แล้วครอบครอบทั้ง สาม ตัวละครนะครับ สังเกตที่พื้นจะเห็นว่าโอเคชาร์ลอตเป็นผู้นำอยู่ แล้วก็จะมีผู้ตามคือ Wizard กับ Scout นะครับ สอง ตัว อันนี้เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากด Control นะครับ หรือว่า ซี ที อาร์ แอล ตามตามด้วยเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งข้างปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ อันนี้เราจะได้ stance ที่เราเซตไว้ stance ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ stance ที่สองอ่าชาร์ลอตผมให้เป็น stance Lama นะครับ Wizard ผมให้เป็น Levitation ส่วน Scout ให้เป็น Enhanced Tactic นะครับทำเหมือนเดิมนะครับอ่าคลิกซ้ายครอบทั้ง สาม ตัวละคร แล้วปล่อยนะครับ ตามด้วย ซี ที อาร์ แอล แล้วก็ปุ่มเลขสองนะครับ แล้วก็ stance ที่ สาม นี้ต้องการเซตนะครับ นี้นะครับผมให้เป็นอ่ะวิชาร์ลอตก็ยังเป็น Lama Wizard ให้เป็น Darkness นะครับ แล้วก็ Combat Medicine นะครับสำหรับ Scout ส่วน stance ใหม่ผมไม่มีนะ ถ้ามีก็คือตั้งได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกัน โอเค คลิกซ้ายแล้วก็ลากครอบทั้ง สาม ตัวละครนะครับ จากนั้นกดปุ่ม ซี ที อาร์ แอล ตามด้วยเลขสามนะครับปุ่มตัวเลขเราจะใช้ปุ่มข้างเปลี่ยนเปลี่ยนภาษานะครับ หรือว่าข้างปุ่มตัวหนอนนะครับ เราจะไม่ใช้ปุ่มตัว Num Lock หนึ่ง สอง สาม นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ครับ ตัวนั้นมันจะเป็นเกี่ยวกับเป็นโหมดพวกนี้ครับ ถ้าเป็น Num Lock จะใช้สำหรับกดพวกยาพวกนี้แทน โอเค เมื่อเราได้แล้วเรามาทดสอบนะครับ วิธีการวิธีใช้ให้กดเลขหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะได้ stance ที่หนึ่งที่เราตั้งไว้อ่า Flame Rover สำหรับชาร์ลอตแล้วก็ Anathema นะครับสำหรับ Wizard แล้วก็ Tactical Assistant สำหรับ Scout นะครับ stance ที่สองก็คือกดเลขสองนะครับที่เซตไว้โอเคเนี่ยก็จะได้ stance ที่สองทำให้บิน
다 좋 아.
ส่วน stance ที่สามเราก็กดเลขสามได้เลยครับโอเค สำหรับวิธีการบังคับก็คือ
다 좋 아.
กดได้ปกติตอนนี้ก็คือที่เราตั้งไว้ชาร์ลอตจะเป็นผู้นำแต่ถ้าเราเผลอกดปุ่ม
먼 저 가 도록 하지.
เอฟสอง
무 슨 일이지?
นะครับตอนนี้ก็จะเป็นบังคับทีละตัวอยู่
간다.
ก็จะมีเฉพาะวิสาทนะครับ แล้วเราจะสามารถให้กลับมา stance ที่เราตั้งได้หรือไม่
간다.
เพราะว่าหลังจากเรากด เอฟ สอง แล้วเรากดหนึ่งสอง
이젠
สาม มันยังไม่ขึ้นอ่าเราก็กด
혼자가 아니.
หนึ่ง อ่า สอง สาม มันก็จะกลับมาบังคับทีละสามตัว แล้วก็จะกลับมาเป็นชาร์ลอตที่เป็นตัวผู้นำเหมือนเดิมนะครับ
좋다,좋 아.
อันนี้ตัวผู้นำเราเลือกได้ตอนที่เราตั้งเลยนะครับ
먼저 가도 록 하지.
ว่าจะให้ตัวไหนเป็นตัวตัวแรกในการเป็นผู้นำอะครับ อืมนี่โอเค แล้วก็วิธีการใช้ skill ก็ปกติเลยนะครับ
내 힘이 필 요한다.
이런 것이 구나.
ไม่ได้มีอะไรมาก
태초의
กดได้เลย
맛보다.
ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ อืมแค่แบบมัน
좋아.
ช่วยให้เราง่ายต่อการใช้และการกดเนี่ยครับ
태 초의 맛보아 좋아.
อืม
탁월한 선택. 먼 저 가도
อืม
자유란 이런 것이구나.
มันจะช่วยให้เราสะดวกขึ้น
선 택. 세계의 끝까 지.
สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ทราบก็ลองไป
내 힘이 필요한다.
자유란 이런 것 이구나.
ปรับใช้ดูนะครับ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกตัวละครนะครับ ที่มี stance เยอะๆให้เลือกใช้แล้วก็ลอง
탁월한 선 택. 자 유란 이 런 것이구 나.
เลือกเอาละกันว่า stance ไหนเราใช้บ่อยเราก็ลองปรับดูสำหรับ stance ใหม่ๆก็สามารถเซตตั้งได้นะครับ พวก Ancient อะไรเงี้ย แต่พอดีผมไม่มีผมก็เลยไม่ได้เซตให้ดู
가볼까?
ไงก็
탁월한 선택.
ขอให้ทุกคนสนุกแล้วกันครับ การเล่นเกมอ่า Granado Espada ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็พิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาพิมพ์ตอบอีกทีแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ